น้ำใจเพื่อนหมาครับ หมาเห็นเพื่อนหมาด้วยกัน หัวติดไหพยายามช่วยจนถึงที่สุดเลยครับ เล่าปุ๊บรู้ปั๊บเดี๋ยววันนี้ปุ๊บปั๊บจะมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังครับ เรื่องราวดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นกับหมาตัวหนึ่งชื่อว่าเจ้าแดง เป็นหมาอายุปีเศษครับ ซึ่งหมาตัวนี้เนี่ยโดนชาวบ้านมาทิ้งไว้ภายในวัดนิคม พัฒนาราม ผัง7อำเภอมะนังจังหวัดสตูลครับ ซึ่งเหตุการณ์นี้นะครับเจ้าแดงจู่ๆหัวก็ไปติดอยู่ในไหครับ ไม่รู้ว่าเข้าไปหาอะไรกินหรือว่ามุดไหเล่น แต่เหตุการณ์นี้เดือดร้อนไปถึงเพื่อนหมาด้วยกันครับ เป็นหมาแม่ลูกอ่อนตัวหนึ่งครับ พยายามเข้ามาช่วยเจ้าแดงครับ ไม่ว่าจะเป็นงับขาหน้าแล้วช่วยดึง งับขาหลังก็ช่วยดึง ช่วยเจ้าแดงอยู่นั่นแหละ สุดท้ายก็ไม่สำเร็จครับ เจ้าแดงเนี่ยโอ้โหร้องด้วยความเจ็บปวดดิ้นไปดิ้นมาครับ สุดท้ายแล้วทางด้านเจ้าอาวาสวัดตัดสินใจ เลือกระหว่างไหใบนี้กับชีวิตเจ้าแดง เจ้าอาวาสได้ตัดสินใจทุบไหใบนี้ให้แตก จนสามารถช่วยเหลือชีวิตเจ้าแดงมาได้ครับ เหตุการณ์นี้ก็เป็นเรื่องราวของหมาช่วยหมานะครับ เป็นมิตรภาพระหว่างสัตว์สี่ขาครับ